เริ่มต้นดูเหมือนจะเป็นพระเอกแต่ลงท้ายกลายเป็นตัวตลกจากการตัดสินใจของพรรคส้มความหวังของคนรุ่นใหม่ที่เอาคะแนน สิบสี่ ล้านเสียงที่ประชาชนมอบให้ตัวเองไปถวายให้พรรคน้ำเงินเป็นนายกรัฐมนตรีมีโอกาสร่วมรัฐบาลบริหารประเทศแม้จะไม่ได้เป็นนายกมีโอกาสได้โชว์ผลงานแต่กลับไม่รับโอกาสนั้นที่สำคัญแทนที่จะร่วมมือกับพรรคแดงที่เคยยกมือสนับสนุนให้หัวหน้าพรรคของตัวเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อครั้งเป็นพรรคก้าวไกลแต่กลับไปยกมือสนับสนุนพรรคน้ำเงินที่เคยรังเกียจตัวเองอย่างกับสัตว์เลื้อยคลานสี่เดือนไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาปากท้องของประชาชนได้แล้วทำไมต้องรอสี่เดือนหรือต้องการเพียงแก้ปัญหาคดีเขากระโดงคดีฮั้วสวของพรรคน้ำเงินและคดี สี่สิบสี่ สสของพรรคส้มกันแน่เชื่อหรือว่าสี่เดือนจะยุบสภาจริงๆทันทีที่รู้ผลโหวตสื่ออังกฤษก็พาดหัวข่าวว่าราชากัญชาไทยได้รับเลือกเป็นนายกบทเรียนนี้พรรคส้มแลกมาด้วยราคาแพงซึ่งจะรู้ผลของการกระทำในสนามเลือกตั้งครั้งต่อไป